สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้นักเรียนต้องหมั่นดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสตลอดนะคะ วันนี้มาพบกับครูพี่ยุ้ยอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์ป.1 นะคะ เรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 เป็นคลิปที่ 7 นะคะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 ยังไง งั้นนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ
การบวกจำนวนที่มีสองหลัก กับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก ที่ผลบวกไม่เกิน 20
ลูกไก่13ตัว แม่ไก่6ตัว รวมมีไก่กี่ตัวกันนะ13บวก6เราจะบวกจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี1หลักให้รวดเร็วได้อย่างไรบ้างนะ
การบวกและการลบจำนวนนับที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกิน 20 ตอน การบวกจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี1หลัก
หาผลบวกของจำนวนเหล่านี้
ลูกไก่13ตัวรวมกับแม่ไก่6ตัวรวมเป็น 13 14 15 16 17 18 19ตัว ที่ฟาร์มแห่งนี้มีไก่ทั้งหมด19ตัวนี่เอง
หาผลบวกของจำนวนเหล่านี้
มะม่วง15ผล รวมกับมะม่วงอีก3ผล 15 16 17 18 รวมมีมะม่วงทั้งหมด18ผล
หาผลบวกของจำนวนเหล่านี้
น้ำผึ้ง11ขวดรวมกับน้ำผึ้งอีก5ขวด 11 12 13 14 15 16 รวมมีน้ำผึ้งทั้งหมด16ขวด
อ้าวพลอยมาทำอะไรในฟาร์มของพ่อเหรอจ๊ะ
ลอยมาฝึกบวกเลขจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักค่ะคุณพ่อ กระรอก12ตัว รวมกับกระต่าย4ตัว รวมมีกระรอกและกระต่ายทั้งหมด 12 13 14 15 16 16ตัวค่ะคุณพ่อ
อ๋อ พ่อเห็นแล้วล่ะ พลอยใช้วิธีการนับต่อจากจำนวนที่มากกว่าในการหาคำตอบใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะคุณพ่อ กระรอก12ตัวกับกระต่าย4ตัว กระรอกมีจำนวนมากกว่า ดังนั้นลอยจึงนับจำนวนกระต่ายต่อจากจำนวนกระรอกแบบนี้ค่ะ 13 14 15 และ 16 ค่ะ แค่นี้ก็ได้ผลบวกของจำนวนกระรอกและกระต่ายแล้วค่ะ
เก่งมากจ้ะพลอย นั่นคือวิธีการหาผลบวกโดยวิธีการนับต่อจากจำนวนที่มากกว่า ซึ่งเหมาะกับการบวกตัวเลขที่มีจำนวนไม่มาก อย่างเช่น ตัวเลขที่มีจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักที่พลอยบวกได้เก่งแล้วนั่นแหละ
คุณพ่อพูดอย่างนี้แสดงว่ามีวิธีการบวกจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี1หลักที่รวดเร็วกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ วิธีนั้นคือการเขียนจำนวนที่มากกว่า10ในรูปกระจายเพื่อรวมจำนวนที่ไม่ครบ10เข้าด้วยกันก่อนนั่นเอง ซึ่งการกระจายจำนวนที่มากกว่า10จริงๆแล้วคือการกระจายตัวเลขตามค่าของหลักเลขนั่นเองลูก เช่น 17 1 อยู่ในหลัก10ค่าของมันคือ 10 ส่วน 7 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 7 หน่วย ดังนั้น 17 จึงกระจายตามค่าของหลักได้ 10 บวก 7 จ้า เอ แล้วถ้าเป็น 15 ล่ะลูก ควรจะกระจายได้เท่าไหร่จ๊ะ
10 บวก 5ใช่ไหมคะพ่อ
เก่งมากลูก ทีนี้เรามาหาผลบวกโดยกระจายจำนวนที่มากกว่า 10 กัน อย่างเช่นที่พลอยหาผลบวกของจำนวนไก่ทั้งหมดเมื่อกี้นี้ ลูกไก่ 13 ตัว กับแม่ไก่ 6 ตัว รวมเป็นไก่กี่ตัว 13 บวก 6 เราหาผลบวกโดยใช้วิธีการเขียนจำนวนที่มากกว่า 10 ในรูปกระจาย เพื่อรวมจำนวนที่ไม่ครบ 10 เข้าด้วยกันก่อน เริ่มด้วย ขั้นแรก เขียนจำนวนที่มากกว่า 10 ในรูปกระจาย 13 บวก 6 จำนวนที่มากกว่า 10 ในที่นี้คือ 13 ดังนั้นเราจึงต้องเขียน 13 ในรูปกระจาย ซึ่งออกมาเป็นแบบนี้จ้า 13 เท่ากับ 10 บวก 3 ดังนั้น 13 บวก 6 จึงเท่ากับ 10 บวก 3 บวก 6 จ้า
อ๋อ 13 เมื่อเขียนในรูปกระจายแล้ว ได้ 10 บวก 3 นี่เองไหลเข้าใจแล้วค่ะ
เก่งมากจ้ะพลอย ขั้นตอนต่อไป คือหาผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ 10 ตอนนี้เรามี 10 บวก 3 บวก 6 จำนวนที่ไม่ครบ 10 ก็คือ 3 และ 6 ดังนั้นเราต้องหาผลบวกของ 3 และ 6 ซึ่งผลที่ได้ก็คือ 9 นั่นเองจ้า
ตอนนี้เราก็ได้ผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ 10 แล้วสิคะ แล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำอย่างไรคะคุณพ่อ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ 10 ไปบวกกับจำนวนที่ครบ 10 นั่นเองจ้า ในที่นี้คือ 10 บวก 9
ผลลัพธ์ที่ได้คือ
ซึ่งผลบวกที่ได้ก็คือ 19 และนี่เป็นคำตอบของจำนวนไก่ในข้อนี้นั่นเองจ้า
ดูง่ายและรวดเร็วกว่ากันเยอะเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้าพลอยลองหาผลบวกด้วยวิธีนี้ให้พ่อดูบ้างสิจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือ
3 บวก 15 เริ่มจากนำ15 มาเขียนในรูปกระจาย
เขียนจำนวนมากกว่า 10 ในรูปกระจาย
3บวก15เท่ากับ3บวก10บวก5นี่คือขั้นตอนแรกของการหาผลบวก โดยจะต้องเขียนจำนวนที่มากกว่า10ในรูปกระจายค่ะ
หาผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ10
8ขั้นตอนนี้เรียกว่าการหาผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ10ค่ะ และขั้นสุดท้ายคือการนำผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ10ไปบวกกับจำนวนที่ครบ10แบบนี้ค่ะ10บวก8เท่ากับ18ได้คำตอบแล้วคือ18นี่เอง
เก่งมากเลยจ้ะพลอย แต่พ่อมีข้อสังเกตบางอย่างจะบอกให้พลอยและเด็กๆรู้นะจ๊ะ 3บวก15เท่ากับ3บวก10บวก5พลอยสังเกตไหมจ๊ะว่าเรานำ3มารวมกับ5ในขั้นตอนของหาผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ10แต่จำนวนที่ไม่ครบ10 2จำนวนนี้ไม่ได้เขียนอยู่ใกล้กันดังนั้นตามหลักการที่เหมาะสมแล้วเราจึงควรเขียนเส้นโยงเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าจำนวน2จำนวนนี้ได้ถูกนำมารวมกันนั่นเองจ้ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะครับเข้าใจเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักด้วยวิธีการบวกครบ10กันหรือยังเอ่ย พ่อว่าเราลองไปฝึกความเข้าใจกันหน่อยดีกว่าครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
น้องๆเรียนรู้วิธีการบวกด้วยการเขียนจำนวนที่มีมากกว่า 10 ในรูปกระจายกันมาแล้ว เราลองมาใช้วิธีนี้ในการเติมตัวเลขที่หายไปของโจทย์การบวกเหล่านี้กันดูนะคะ เติมคำตอบในช่องว่างโดยใช้วิธีการบวก ด้วยการเขียนจำนวนที่มีมากกว่า 10 ในรูปกระจาย เติมคำตอบในช่องว่างโดยใช้วิธีการบวก ด้วยการเขียนจำนวนที่มีมากกว่า 10 ในรูปกระจาย เติมคำตอบในช่องว่าง โดยใช้วิธีการบวก ด้วยการเขียนจำนวนที่มีมากกว่า 10 ในรูปกระจาย เติมคำตอบในช่องว่าง โดยใช้วิธีการบวก ด้วยการเขียนจำนวนที่มีมากกว่า 10 ในรูปกระจาย เติมคำตอบในช่องว่าง โดยใช้วิธีการบวก ด้วยการเขียนจำนวนที่มีมากกว่า 10 ในรูปกระจาย
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ เข้าใจเรื่องการบวกจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี1หลัก ด้วยวิธีการเขียนจำนวนที่มากกว่า10ในรูปการกระจาย เพื่อรวมจำนวนที่ไม่ครบ10เข้าด้วยกันก่อนแล้วใช่ไหมคะ เขียนจำนวนที่มากกว่า10ในรูปการกระจาย หาผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ10และนำผลบวกของจำนวนที่ไม่ครบ10ไปรวมกับจำนวนที่ครบ10ด้วยขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ เราก็จะได้ผลบวกของจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี1หลักแล้วค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมฝึกบวกเลขกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไงกันบ้างคะ ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว นักเรียนคงเข้าใจนะคะ ครูพี่ยุ้ยก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียน คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะ หน้า 82 ถึงหน้า 93 นะคะ และนักเรียนก็ถ่ายส่งไลน์มาให้คุณครูตรวจกันนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ